เออร์ตันไพค์เราจะไป n าฉันบอกว่าฉันจะเ s ็น one s o ช่วงเตรียมกล้องสองทางไกลมาด้วยค่ะเพื่อเห็นไกลๆเราใช้แอปค่ะบันทึกเสียงนกแล้วแอปนี้จะบอกว่านกชนิดนั้นคือนกอะไรอ๋อใช่ต้นไม้สูงใหญ่มากแต่ว่า เมฆเยอะวันน uh. uh. er ok ี้เมฆเยอะจะเจอไม้กระรอกสีแดงมีโพรงนะแต่ไม่เห็นตัว cinematic ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนน้ำเจอร์นี่น้ำพาเที่ยววิดีโอนี้จะชวนทุกคนมาเข้าป่าหากระรอกสีแดงที่อุทยานแห่งชาติเล็กลิทริกนะคะทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษเราจะเดินไปเงียบๆนะคะมองหากระรอกแล้วก็ชมธรรมชาติในป่าปลายฤดูใบไม้ผลิ มาค่ะมาเดินเที่ยวด้วยกันไปเดินตามหากระรอกสีแดงค่ะไม่รู้จะเจอหรือเปล่าก็าบอกว่านีป้ายบอกว่าแถวนี้มีกระรอกสีแดงฝนตกฝนล,ลงเม็ดเล็กๆ นฝนตกอ่ะสงสัยก็ะรอารหลบอยู่ในรูนี่โอ้ขนาดป้ด้วค่ะโอ้ห very big remind me very we, uh, oh. we watch the ไม่เป็นไรนี่ shall we walk there? yeah ทางเดินเล็กๆอยู่ค่ะโอ้ยผู้กาอผู้กอ my eye l a s uh, s e <Huh>? s ค่ะสวยดีไหมจ้าฮะสวยดีไหมจ้าค่ะวิวิทโฟค่ะค่ะ Reading right glasses. No I'm just eye glasses. Oh, okay. Wow. Yeah. yeah. ไมันอ yeah, ินเทอร์เน็ตฮะต้นน no oh, no, mm. ีはは้ก็สวยดีนะ no worry อันน er ี้โอ้ no worry แค่นั่งเขนะเขียวมากเลยป่านี้ อันนี้ที่เขาเอาไปประดับอะค่ะ ไม่เจอเดินนานไปโน่นละดูว่าอยู่เขาที่เชนี่นองน <c oughs> ี่ดิอ๋อพายคนพายคน PE P-I-N-E P-I-N-E อ๋อพายเนี่ยพายคอนคอนออฟเดอะไพน์ทรีโอดีด่ดูค่ะอ๋อ mm hmm. oh, มาจากต้นนี้ค่ะลายฤดูใบไม้ผลิเข้าต้นหน้าร้อนนะคะ Do I saw the their hole honey? Plong. Ah. So they they might be under mm -hmm. in plong. Okay. What is that? Oh, bird. bird? No. Oh there. In the bush. Never mind. Do you walk down there to see what it's like? Yeah. Thank you, Ka. Thank you very

รับปิดร h บปิด e ่าจะร i บปิดอ๋อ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 เ๋ออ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 เออ๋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 อ mưa cũng xuống mệt rồi, lên lên going to see any honey deal. No. It? To year, can't um. Can you hold this one? What's no school today? Mm -hmm. ai nati atiaaaa There we are. Mm. Yeah, very really. โอ้อัดนส์ดแค่แบบสะลีนไม่เจอค่ะไม่เห็นชักตัวกระรอกสีแดงบนตกแล้วก็คงอยู่ใน พร่งกันหมดค่ะแต่ธรรมาชาติมากเลยค่ะข้างใน t here mm hmm. like 't <That S 2> <place. S 1> Place you see there, right. Shall we go back, huh? Yeah. Throw one, throw, on, throw on. Okay. ที่พันจะคัดอะไรก็เขียงอันนี้เขียงเขียง you know what เขียงเนียนคะไม่ใช่ without the bark เขียง for <circle. S 1> cutting เขียง is main woods where we cut we use for cutting like a fish meat vegetable oh. I like bought, yeah. Shopping board. shopping board, like at home. Yeah. Well, we have yeah, to pass Nagani. Yeah. Take a look. And, uh, anyway, we saw many birds. No.

เร n สามารถใส่นี่หนึ่ง l ี่ e ขา e รียกว่าบอลสังข์โ f เคต่างหรอเป็นไงบ้างคะเสียดายนะคะไม่เห็นกันรอบแต่ธรรมชาติในป่าก็สดชื่นสวยงามดีคะ่ะวิดีโอนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามชม เจอกันวิดีโอต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ